สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้มากับผม Sun Hobby เช่นเคยนะครับ วันนี้เรามางานมิวซิม
เป็นกลางแจ้ง
ของพี่ต้นบีบีกันโซน
เจ๊จะเป็นลมปะเนี่ย
เป็นผู้นำจัดงานในครั้งนี้นะครับ
<laughs> ถ้าเป็นลมถ้าจะเป็นลมบอกก่อนนะ
สถานที่จัดงานรอบนี้เป็น
หาเพื่อนเป็นลมไม่ใช่อะไรหรอก
กองถ่ายตำนานสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับ
เออใช่
ก็คือ เราได้รับภารกิจเป็น
โอ้ทหารฝั่ง
ทีม A นะครับ ก็คือเป็นทีมฝั่งทหารนะครับ รอบนี้
ไม่ได้ถือมา นี่เอามาสี่แม็กห้าแม็กน่าจะพออยู่มั้ง แต่ละพวกเราเป็นคนยิงจัด อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
โดยที่ถ่ายตอนนี้ก็คือเป็นบรรยากาศช่วงเช้านะครับ ก่อนเริ่มเกมนะครับ ทางทีม A และทีม B จะมารวมกันก่อนนะครับ เพื่อเป็นการถ่ายรูปนะครับ ระหว่างนี้เราก็พบปะพูดคุย
อันนี้ทีม A หรือเปล่าครับ อยู่ทีม A โอเคครับผม
พี่ๆน้องๆชาวบีบีกันด้วยกันนะครับ
เขาน่าจะให้เราไปเข้าไปข้างในหรือเปล่าครับหรือก็ไปถ่ายรูปกันเฉยๆหรือเปล่า
มีชาวต่างชาติมาด้วยนะครับ
อ๋อถ่ายรูปโอเคครับ อ๋อโอเคครับ ครับ โอ้โห ใครพกบ้องข้าวหลามมาด้วยครับเนี่ย อืมพี่พีมาอย่างวันนี้
คลิปนี้จะเป็น EP หนึ่งนะครับ โดยผมจะ ถ่ายบรรยากาศให้ดูรอบๆนะครับของสถานที่จัดงานในครั้งนี้นะครับ
ชิโร่ครับจากชิโร่ครับ เราจะไปถ่ายรูปกันตรงไหนครับ
ส่วนอีพี ต่อๆไปจะเป็น อี พี ของเอ่อการปะทะแล้วก็การบุกต่อสู้โจมตีนะครับผม
ตลอดระยะเวลาก็เล่นเราขออยู่ในร่มนี้เลยได้ไหม <laughs>
จะแบ่งทีมโดยทีม
ได้ยินวอผมอยู่นะพี่
A และทีม B นะครับ ศาลาที่เรามาอยู่นี่ก็เป็นจุดรวมของทีม A นะครับ ส่วนทีม B ก็จะไปอยู่อีกศาลาหนึ่งฝั่งตรงข้ามนะครับ เพื่อเป็นการแบ่งแยกจำนวนกำลังพลนะครับ แต่รอบนี้ทีม A เหมือนจะมีน้อยกว่าทีม B เล็กน้อยนะครับ ระหว่างนี้ก็เป็นการแบ่งฝ่ายโดยทีมสตาฟของทีมงานนะครับ
มาขวาให้หมดเลยครับมาขวาให้หมดเลย
ทีม B ฝั่งนู้นนะครับทีม A ฝั่งนี้ครับ
โดยพวกเรามาในนาม Teddy War เช่นเคยนะครับ ก็จะมีพี่ดาวพี่เดือนนะครับ เป็นผู้นำทีมนะครับ แล้วก็จะเป็นสมาชิกในทีม มีน้องเบส น้องที มีใหญ่ มีผม
ฝั่งนี้ร่มเย็นนะครับฝั่งนี้ร่มเย็นนะครับ
มีพี่ซาก มีพี่ไอซ์ แล้วก็
อืม
พี่ชาตรี แล้วก็พี่อาร์มจากกรุงเทพนะครับ
สวยแล้วเรา
ทีมทหารนี่รวมกันแล้วได้ประมาณพันกว่าคนนะครับ แต่ว่า ทีมโจรนี่นับได้ประมาณแสนกว่าๆนะครับค่อนข้างจะ balance มาก
balance มาก
balance สุดแล้วนะครับทีมทหารหนึ่งพันแล้วก็ทีมโจรอีกหนึ่งแสน เติมเติมเข้ามาเนี่ย เดี๋ยวมานี่ก็ได้นะ
เปลี่ยนจากทีม A เป็นบวกวะทีม A เป็นรับแทนได้ไหม
อันนี้ อันนี้เขาเรียกชุดชุดอะไรนะชุดอะไรนะเขาเรียกชุดอะไร
อันไหนอะ
ใหญ่ใหญ่ใหญ่อันนี้เขาเรียกชุดอะไรนะที่เขาใส่เดิน <laughs> ชุดอะไรนะ
สองช่อง
พี่ดึงออกก็ได้มั้ง
แล้วก็มีน้องๆ
พี่พี่ทำของผมก่อนก็ได้
ครับ
เข้ามาร่วมในทีมเราด้วยนะครับ เราก็จะทำการเซตค่าวอลให้ ตรงกันนะครับ เพื่อเป็นการสื่อสารให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ
ทดสอบ ทดสอบทดสอบอ่ะไปเลยครับ
ผมจะอธิบายการเล่นแบบ มิวซิม นะครับ คำว่า มิวซิม ย่อมาจาก military simulation นะครับ คือเป็นการจำลองเหตุการณ์ทางทหารโดยใช้ปืน Airsoft ก็คือปืนบีบีกันของพวกเรานี่แหละครับ เป็นการมาจำลองการรบโดยแบ่งทีมแบ่งฝ่าย แบ่งการรุกแบ่งการรับที่ชัดเจนนะครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบในการเล่นแบบนี้สามารถมาเล่นกับพวกเราได้นะครับผม
ให้เราแห่เข้าทางประตูเมืองใช่ไหมครับเนี่ยให้เขาตั้งรับอยู่ข้างใน <laughs> โอ้โห ต้องมีตั้งแต่แห่เข้าประตูเมืองจนมาถึงเนี่ยต้องมีคนเป็นลมกันก่อนนะ
หลังจากรวมตัวแบ่งกำลังพลเสร็จเรียบร้อยนะครับ
สองครับสอง
ก็ฝั่ง A จะได้เป็นฝั่งบุกเข้าไป ภายในเมืองนะครับ แล้วก็ให้ฝั่ง B เป็นฝ่ายตั้งรับนะครับ โดยเราจะเดินออกมาที่จุดเริ่มต้นอยู่ ตรงข้ามสะพาน นอกเมืองนะครับผม
ได้ก็ดีดิ ลงน้ำได้ก็ดีดิครับ <laughs> แล้วแต่เลยใช่ไหมครับ
ตอนนี้พวกเราก็มาอยู่ที่จุดเริ่มต้นของทีม A นะครับ ก็จะมาบีฟภารกิจ
ใครถาม
แล้วก็กระจายกำลังกันออกไปเพื่อ
ใครใครถามช่องสามสิบเจ็ดครับ
เข้าทำภารกิจนะครับ
ช่องสามสิบเจ็ดช่องเรานะ เราอ้อมเหมือนเดิม <laughs> เป็นแนวอ้อมเหมือนเดิมไหม
ไม่เราเดินแล้วเราถอดเสื้อผ้าเราเดินเข้าไปเลย
เขาไปอ้อมอ๋อโอเค
ผมจะไปซ่อมจีนนะครับ เดี๋ยวไปซ่อมจีนครับ
ขอไปฝั่งนู้นครับ
ทีมไปฝั่งนู้นใช่ไหมครับ
สิบสิบนายครับสิบนาย
สิบนายเชิญครับ
ผมจะไปหอนางลม
ครับ
เดี๋ยวไปกินน้ำชาเว้ย
เพราะว่าพวกเราเป็นทัวร์จีน
หลังจากแบ่งกำลังพลแยกไปแต่ละจุด เราก็ทำการเดินทางอ้อมมาข้างหลังนะครับ
เออ
หลังจาก อี พี นี้ผมจะอัปเดตเป็นอีพีที่สองนะครับ
พี่เดือนผม ลืมลืมถามสตาฟว่าเขา
อี พีนี้ก็ถือว่าเป็นการเกริ่นแล้วกันนะครับสำหรับการเดินทางและการแบ่งฝ่าย
ให้ตายเกิดไงอ่ะ
แล้วก็ให้ชมบรรยากาศต่างๆภายในงานนะครับผม
ตายเกิดยังไง
ก็ อี พี ที่สองจะลงเป็นจังหวะปะทะนะครับ แล้วก็มีวิดีโอการเล่นตอนกลางคืนด้วยครับ ที่ผมทำคลิปไว้เดี๋ยวมาอัพให้ชมกันนะครับผม
เรามีหน้าที่ไปยึดยึดธงเหลืองๆน่ะใช่ปะ
ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ ฝากติดตามคลิปและ อี พี ต่อๆไปด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับ